ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนรีรหัสอีกแล้วนะครับผมเป็นฉบับอ่ารีหาฮาแลนด์นะครับ อ่าก็ก่อนที่ไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนเข้ามาที่อ่าการตั้งค่านะครับแล้วกดไปที่จัดเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ล้างข้อมูลเกมไปนะครับผม แล้วก็เปิดได้เลยครับผมเข้าเกมได้เลยนะครับ อันนี้มาสอนแบบฉบับปรับปรุงนะครับ คลิปที่ผ่านมาก็ ใครฟังไม่รู้เรื่องก็ขอขออภัยด้วยนะครับ ก็กดอ่า ก็กด สีเหลืองไปนะครับผม Next เหมือนทุกคนอ่าเข้าเกมครั้งแรกนะครับผม สมัครครั้งแรกนะครับ กดไปเลยนะครับก็น่าจะทำเป็นทุกคนนะครับ คลิปเก่าๆผมก็สอนอยู่นะผม รอมันนิดนึงนะครับเน็ตผมช้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่อ่าดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับผม ก็นี่นะครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดกดอะไรก็ได้นะครับแต่ตามถนัดนะครับผม กดแรนดอมไปเลยก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ทีมนี้ไปเลือกทีหลังก็ได้นะครับ โอเคไปครับผม แล้วให้ทุกคนกดไปที่อ่า กดเข้าไปที่จดหมายนะครับผม มุมขวาบนนะครับ กดรับมาให้หมดนะครับผม แล้วก็ไปสุ่มได้เลยนะครับ ผมขอสุ่มอ่า Epic ก่อนแล้วกัน Epic ฟรีนะครับ เผื่อจะได้ดอกบาร์นะครับ นี้ผมขอกดข้ามไปเลยนะกันนะครับ ครับอลอนโซ เบอร์สี่สเปนนะครับ กดเปิดไปเลยนะครับ สีขาวแบบนี้ก็กดเข้าไปตั้งค่าได้เลยนะผมไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ กดไปเลยนะครับ ล้างข้อมูลแล้วก็กดเข้าเกมไปได้เลย นะครับ อ่าวนไปจนกว่ามันจะได้หาได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมรีให้หรือ รีไม่ได้นะครับก็ทักมาเฟซผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีให้นะครับผม ผมก็มีไก่ฮาแลนด์ขายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม